ผมวันนี้ช่องเกมพาเพลินนะคลิปนี้เราก็จะไปเที่ยวที่มีปลานะครับ เราจะไปพาไปดูปลาดูซิว่าจะเป็นไง
อันนี้สมบูรณ์ไทยวานะคะ
ก็ไปดูเลย สองสอง สองสองเราก็จะพามาเที่ยวนะครับ
มาจ้า
รถเครื่องผมก็เอาคันนี้มานะครับ
ดิโก้
คันโปรดของผม นี่ ที่ที่เราจะมา ประมง
อืม
เต็มเลย
อันนี้ อันนี้ยาเป็นลานะคะ
อย่าปลานะครับกันยอกระเหลี่ยงเรียกนะครับ
อันเรียกปลากระเฮ้ยาเป็นลานี่ปลากระยอค่ะ
นี่ ครับผมอ๋ออันนั้นก็เราก็ชมพู่ให้นะเด็ก
ยาเป็นลา อืม อืม
สามเณร
ดี
ครับตรงนี้ก็เต็มเลย
ไข่เต็มเลยนั่นแหละ
รถรถแห่
อันเหมือนที่ได้กับเราเลย
นี่นะครับ ภาษาไทยก็น่าจะเป็นประมงนะครับพวกนี้อยู่แถวๆถ้ำปลานะครับ
เออเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องปลาปลาเสร็จแล้วเลยมือเสร็จแล้วเลย
ก็ประมาณนี้เลย
มิลาโซ
อ่าชูชูชูสองนิ้วหน่อยครับ
อันนี้แม่ข้าวค่ะ
โอเคอ๋อ
แม่ข้าวเอาลูกมาเอาหลานมาดูปลา
มาชีจะแน่ดูนะจ๊ะโอเค ดูเคลียร์เนี่ยแหละ
ไข่เลยนะเหมือนท่าปลาเลยนะเนี่ยปลานี่เหมือนท่าปลาเลย
เออ
เหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เจ็บเจ็บเดี๋ยวขึ้นถึงตรงนู้นแล้วกระโดดลงมาให้ดู
เออเออเออ
ทีนี้ตอนไหนถ้ากระดูกมันเลย
ที่จอดจะบูด
กระดูกหักก้อน
จอมันเรื่องยาบ้าพี่อ่ะดักคนในคุยเราแบบได้เลย
เราเคยแล้วเนี่ยเขาได้มากันที่ได้มากันแต่ก็เข้าไปชวนอะไรไปในไปแล้วหมอมือเลยนี่ไม่เคยนะหุ่นอ่ะอันไหนปลาปลากินเลย
ในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ แต่เยอะมากเลยตรงนี้
อ๋อถูกแต่ผ้าแต่ผ้ายืดมือเลยเหรอรอดิ
สาวเนี่ยสาวจ้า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 วิเศษลอย
รอ รอเราเปลี่ยว
เพราะว่านะ
รอรอเปลี่ยวรอ
ขาขาคิดยังไง
ดูไหม สนุกไหม
อันนี้ตัวมีลิจีด้วย
ฮะ
แต่ว่าแม่นี่มาที่เป็นเรื่องเป็นอย่างนี้ทำไมบ้าง เอาดูดิ เลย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  มา
ก็ขอทำการจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ ก็พา ป้าแล้วก็หลานมาให้อาหารปลาก็มามาดูปลาด้วยครับ
พูดคุยเลยว่าลูกคุย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ไปละ
บ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายลูกบ๊ายบายกันเนาะ
อ่า